สะ <coughs> ขออภัยด้วยครับ สวัสดีครับ พบกับผมคิวเกมเมอร์ทีวีกับ Crisis Action ในปืนแร ที่เรายิงจะมีสีเขียวสีเขียว คลิปนี้ขอไม่มี intro เปิดคลิปและปิดคลิปนั่นเองนะครับ สังเกตเห็นอะไรเปลี่ยนไปไหม ไม่สังเกตมาดู นี่ ครับ VIP ขั้นหนึ่งแล้วครับ ว้า มา เราจะมาลองปืนอันนี้กันนะครับ <laughs> ขอเล่นกับบอทแล้วกัน ไม่เครียดนะไม่เครียด go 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 เขียวอือเลย ปืนมันนิ่งมากนะครับ แรงด้วย มาดูบอทตัวนี้ บอทตัวนี้นะ บอทตัวนี้ ปุ๊บ โหแย่งอีก ฟังเสียงมันนิ่งมากนะครับ เห็นไหมครับ นิ่งมาก ใครวะ มาขอตายก่อน นี่บอทนะครับ บอทอันนี้ไม่ได้บอทไม่ใช่ อันนี้บอทนะครับ ไม่ใช่คน เพราะคนเล่นปืนนี้กันเยอะมาก สังเกตปืนนะครับ มาสังเกตปืน
เด็กชายภูมาศ เสนามาศ ชื่อเล่นชื่อยูโร อายุ 14 ปี
ฟังเสียง ฟังเสียงนะครับ
เรียนอยู่ชั้นม .3 โรงเรียนหนองกี่วิทยาคม
ผมได้ฟังเสียงนะครับ
จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ อยู่ที่อยู่โรงเรียน อายุ 12 ปี กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนศรีสวัสดิ์วิทยาลัยบุรีรัมย์ ร้องก่อนเลยค่ะ
ใช่หนึ่ง
เพลงสาวปากน้ำโพค่ะ
ทุกคนจะเห็นได้ว่าปืนนี้มีความ เวลาถ้าเกิดเราใช้ระยะประชิดอ่ะจะแม่นมาก แต่ เมื่อความไกลปุ๊บมันจะเริ่มกระจายครับ แนะนำให้ยิงกดย้ำๆนะครับ อย่ากดรัวเลย ลำบาก แล้วปืนมีเสียงที่ขนาดเก็บเสียงเป็นกระบอกที่เก็บเสียงนะครับ เดินผ่านหน้า ไม่ให้ความเกรงใจเดินผ่านหน้าครับ ต้องตาย ต้องได้ ได้ ได้ ผมก็ได้ลงคลิป สอนวิธีการเติมเงินโปเกมอนโกโดยใช้ซิม AIS กับ DTAC ไปแล้วนะครับ DTAC ไม่ได้ลง DTAC คือมันเติมได้เหมือน AIS อะ ยุ่งไม่ยุ่ง <laughs> ลัดช็อตลัด แยง PB ผมก็ต้องงดไปอีก2เดือนเพราะได้เปลี่ยนกล่องเน็ตใหม่นะครับ <sighs> พอผมซื้อซิมมาใหม่ผมใช้เน็ตของมันได้1กิกได้5วันนะครับ บ่นอะไรคุณ มา เล่นพกนี่แหละ แล้วกดแล้วกดย้ำๆนานๆมันก็แบบกดย้ำกดอย่างเงี้ยปุ๊บปุ๊กนานๆอ่ะรอสักพักมันจะแม่นครับดูนะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธนชัยแสง
ปุ๊บ ปุ๊บเป็นไง
ชื่อเล่นชื่อต้า
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ปุ๊บหนึ่งอ้าวบังอีก
อายุ 13 ปี มาจากจังหวัดอำนาจเจริญครับ
ตัวนี้ปุ๊บ
โรงเรียนมาหรือยัง
ปุ๊บไปไหนแล้ว
ป.4 ครับ
เห็นไหมครับ
ตั้งแต่ป.4 ครับ
แม่นมาก
แล้วตอนนี้อยู่ป.อะไรลูก ม.1 ครับม.1
เฮ้ย
นะ
เฮ้ยอะจ
วันนี้ กีตาร์เรื่องอะไรลูก
ูจูเฮ้ย
หนุ่มทุ่งกระโจมทองครับ หนุ่มทุ่งกระโจมทองพร้อมนะลูกนะ เชิญครับ
เฮ้ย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 มามีด โอ้ตายเลย ผมมันก็ใช้แล้วมันเอามั่งครับเอามั่ง <laughs> มาขออีกรอบนึงอีก4ตัวจบเกมมาพอครับคลิปนี้ ขอแสดงความยินดีผมด้วยครับ VP ขั้นหนึ่งเอง ผมไปเลย ไม่ <laughs> Oh my god that's your man มีเฉาะด้วย เฮ้ย ตุงตุง headshot 2ตัวรวด headshot headshot ปุ้ง headshot เป็นบ้าเป็นบ้า ดับสเปดเป็น H ครับสำหรับคลิปนี้ยังไม่จบ เสียหาย27ครับ แม่นยำ17ป่ะ วิ่งเร็ว38ครับ กระสุน35ถึง35ต่อ70แม็กทั้งหมด ความเร็วการยิง117เสถียรภาพ100นะครับ ระยะยิง94ทะลุเกาะ10เอ้ย40ครับ ฮีโร่โจมตี206ครับ โจมตีเคมีใช่ครับ เพราะผมเล่นด่านซอมบี้มาแล้ว คือฆ่าบอสไอตัวมันแบบ ใส่ชุดดำแล้วบินได้ครับ บอสผู้หญิงใส่ชุดดำบินได้คือตายแน่ครับ คือแม็กเดียวก็คือคุณเล็งหัวดีคือตายครับ เหลือ7วันยังไม่ได้ใช้เลย
หนูมีอะไรบางอย่างที่เป็นเสน่ห์แปลกๆในเรื่องของลูก
แล้วฟาร์มไม้ก็สุ่มได้นะครับ
เป็นลูกเอกลักษณ์เฉพาะตัวของหนูเลย ลุงโน้ตฝากเรื่องการถือไมค์ลูก หนูจะเอาไมค์
เคเวล10และ VP 1ครับสำหรับคลิปนี้คาเซเอ็กชั่นก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ